สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมนะครับสรายุทธศิริพลับนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหนึ่งโรคที่น่ากลัวของผู้ชายไทยณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโรคของต่อมลูกหมากรวมไปถึงมะเร็งต่อมลูกหมากซึ่งตอนนี้เนี่ยยอดฮิตมากเลยเพราะกลายเป็นมะเร็งอันดับที่สี่ที่ชายไทยเป็นมากยิ่งขึ้นนะครับและจากสถิติครับของสถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยเขาพบว่าอัตราการเกิดใหม่ของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อประชากร หนึ่งแสน คนความเชื่อเดิมหลายคนบอกว่าต่อมลูกหมากหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยจะเกิดเฉพาะผู้ชายในอายุที่มีอายุเยอะหรือว่าผู้ชายสูงอายุเท่านั้นแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันครับในเรื่องของโรคต่อมลูกหมากครับเรื่องไม่ลับสำหรับคุณผู้ชายนะครับกับนายแพทย์ที่ต้องบอกว่ามีความรู้ความสามารถและจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้หลายๆคนเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นวันนี้อยู่กับพันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญมณิชยชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอศักดาครับอย่างแรกเลยครับต่อมลูกหมากอยู่ส่วนไหนของร่างกายแล้วก็มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ตัวต่อมลูกหมากนะครับจะอยู่ตรงส่วนต่ำสุดของตัวกระเพาะปัสสาวะแล้วนะครับ
ครับ
กับต่อกับตัวท่อปัสสาวะที่ออกมาเป็นองค์องคชาตของผู้ชายนะครับ
อืม ครับ
จะอยู่ตรงส่วนนั้นนะครับ หน้าที่หลักของเขาเนี่ยครับคือสร้างสารหล่อลื่น หรือว่าเป็นอาหารของตัวน้ำเชื้อของผู้ชายครับนั่นคือหน้าที่หลักของเขา
ครับ อืมนั่นคือหน้าที่หลักของเขาเลยนะครับแล้วโรคต่อมลูกหมากปัจจุบันนี้มีกี่ประเภทบ้างครับคุณหมอ
นะครับผม ครับผม ถ้าแยกง่ายๆก็น่าจะเป็นสักสามประเภทนะครับก็คือหนึ่งต่อมลูกหมากอักเสบนะครับอันที่สองก็คือต่อมลูกหมากโตชนิดธรรมดานะครับ
ครับ อืม ครับ
อันที่สามก็คือมะเร็งต่อมลูกหมากครับผม
อืมมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยนะครับแล้วโรคต่อมลูกหมากที่คนไทยหรือว่าหนุ่มๆไทยเขาพบว่าเป็นส่วนใหญ่คือโรคอะไรครับ
ใช่ครับผม ต่อมลูกหมากโตครับ
ต่อมลูกหมากโตเกิดครับ
ใช่ครับ เพราะพวกนี้จะสัมพันธ์กับเรื่องของอายุนะครับ ที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนที่สูงอายุเยอะๆจะเป็นเยอะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยครับพบว่าตัวเลขเนี่ยประมาณสักสี่สิบต้นๆก็เริ่มเป็นกันแล้วครับอ่าฮะแล้วประมาณห้าสิบปีเนี่ยมักจะมีอาการเยอะมากครับผมพวกนี้ครับ
อืม ใช่ครับ อืม ครับ สัญญาณเตือนของโรคต่อมลูกหมากมีอะไรบ้างคุณหมอครับ
เรื่องปัสสาวะเลยครับ
ปัสสาวะใช่ไหม
หนึ่งครับปัสสาวะขัดนะครับปัสสาวะไม่พุ่งนะครับ
อ่า
ปัสสาวะแล้วหยด บางคนปัสสาวะเป็นเลือดนะครับแต่ที่สำคัญคือหลายๆคนมักไม่ค่อยรู้ก็คือเสื่อมสมรรถนะทางเพศนะครับแล้วลุกปัสสาวะกลางคืนบ่อยๆ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
อาการพวกนี้เป็นอาการเตือนของต่อมลูกหมากโตครับ
อันนี้คืออาการเตือนแล้วสาเหตุล่ะครับที่เราจะเป็นต่อมลูกหมากเนี่ย
ครับ
สาเหตุมาจากอะไรบ้างคุณหมอ
ถ้าความเชื่อทางการแพทย์ก็พบว่าน่าจะเป็นความเสื่อมจากตัวอายุของเรานะครับนั่นคืออันที่หนึ่ง
อืม
อันที่สองยาบางตัวครับ ที่มันไปซ้ำเติมเรา อันที่สามการติดเชื้อครับ ที่ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังและกลายเป็นต่อมลูกหมากโตตามมาครับผม
อืมแล้วถ้าเกิดว่าป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากแล้วคุณหมอครับมีวิธีการรักษาแบบไหนบ้างทางการแพทย์ครับ
ครับ ทางการแพทย์ก็จะมีการส่องกล้องเข้าไปนะครับทางท่อปัสสาวะเรานะครับ
ครับ
แล้วไปขูดเอาตรงต่อมลูกหมากนั้นออก หรือใช้เลเซอร์นะครับยิงนะครับ
อืม ครับ
รักษาบริเวณนั้น แต่บางรายที่ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับจำเป็นต้องผ่าหน้าท้องเข้าไปครับตรงกระเพาะปัสสาวะแล้วไปตัดเอาต่อมลูกหมากนั้นออกมาครับนั่นคือขั้นที่รุนแรงครับ
อืม โอ้โห ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคต่อมลูกหมากแล้วมีโอกาสเกิดซ้ำไหมครับ
มีโอกาสเกิดซ้ำถ้ากรณีที่ขูดไปแล้วเนี่ยบางคนเป็นซ้ำได้อีกนะครับฉะนั้นพวกนี้ไม่ไม่ได้หายขาดนะครับถ้าเราดูแลตัวเราไม่ดีพอยังมีภาวะของความเสื่อมนะครับแก่ชรานะครับอย่างรวดเร็วเนี่ยก็มีโอกาสเป็นซ้ำได้ง่ายครับ
อืม ครับ อ่า นะครับ ดังนั้นการดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคต่อมลูกหมาก ผู้ชายไทยสามารถจะดูแลตัวเองอย่างไรได้บ้างครับ
ก็คือจริงๆแล้วทางการแพทย์เนี่ยก็ไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงนะครับก็โทษว่าเป็นจากความเสื่อมจากอายุเรานะครับแต่ก็พบว่าเราพอจะหลีกเลี่ยงได้บ้างเช่นทำยังไงครับให้เซลล์เราแข็งแรงนะครับ
ครับ อ่า อืม
ทำให้เราแก่ช้านะครับเช่นเราต้องออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่แค่ออกกำลังกายทั่วๆไปครับบางทีการมีกิจกรรมทางเพศนะครับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายของต่อมลูกหมากไปด้วยในตัวครับตรงนี้นะครับสองหาอาหารหรือสมุนไพรบางตัวที่มาช่วยกระตุ้นทำให้เซลล์เรากลับมาแข็งแรงครับหรือช่วยทำให้การอักเสบหรือการเสื่อมของต่อมลูกหมากเราเนี่ยดีขึ้นครับผม
ครับ ครับ อืม ครับ ก็สามารถช่วยให้เราห่างไกลจากโรคต่อมลูกหมากได้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ครับผม
มีผลงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่าสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้จี
ครับ
หกสิบสามครับมีส่วนช่วยในเรื่องของโรคต่อมลูกหมากตรงนี้จริงไหมครับคุณหมอครับ
ครับผม ครับ จริงครับมีการทดลองกับผู้ป่วยในหลายๆรายนะครับที่เคยรักษาทางการแพทย์มานะครับพบว่ามีแค่อาการเหมือนกับดีขึ้นเหมือนประคับประคองนะครับแต่ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นปกติให้คนไข้กลุ่มนี้ครับมาทานตัวสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้ตัวนี้ดูนะครับพบว่าในหลายๆรายหรือแทบจะทุกรายเลยนะครับอาการดีขึ้นจนแทบจะเป็นปกติ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
ที่สำคัญกว่านั้นคือภาวะความเครียดหรือภาวะอาการซึมเศร้าเนี่ยดีขึ้นด้วยครับ
ครับ
แล้วสำคัญกว่านั้นคือเมื่อให้ผู้ป่วยเหล่านี้ลองหยุดทานไม่เกินแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับผู้ป่วยเหล่านี้รีบกลับมาทานซ้ำครับเพราะพบว่าเริ่มจะมีอาการกลับมาเหมือนที่เขาเคยจะเป็นครับแล้วความเครียดก็เริ่มกลับมาฉะนั้น
อืมครับ อ๋อ อืม
เลยพบว่าสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้ตัวนี้ครับช่วยลดการอักเสบดีมากช่วยลดการบวมของต่อมลูกหมากดีมาก
ครับ ครับ
แล้วช่วยอาการของการเป็นภาวะซึมเศร้าได้ดีมากในโลกนี้ครับ
อืม ต้องบอกว่าต้องรีบหามาทานกันเลยนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆกับปัญหาสุขภาพแบบนี้กันได้ตลอดเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับ พันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยชัยครับ แน่นอนครับ กลับมาเจอเจอกันได้นะครับ กับ Happy Healthy Channel ครับ สถานีความสุขเพื่อการดูแลสุขภาพ วันนี้ผมสรายุทธศิริพัฒน์และคุณหมอศักดาขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้านใดนั้น ติดตามกันให้ดี สวัสดีครับ